เขาเห็นกันทั่วโลก อาจารย์ เพราะยังเปิดมันนั่นไม่ได้
นะ โยมเขาอัดวิดีโอแล้ว
อืม เปิดฝา เอาที่ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่มบุญบารมีนะให้กิจการรุ่งเรืองนะยายนะสุขภาพแข็งแรงด้วย
จ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพ
พะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยุโทภรโท
ทีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยาตยาทุปปาชติติ
ตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
สา
สุขเยอะ
โอ้วันนี้ยัด ยัดผู้ใหญ่ที่ต้องรับอิ่ม แม่หนูอิ่มได้กินสะเดาด้วยชอบ
อาจารย์ท่านบน นี่หนองบัวลำพูนี่ไม่มีทางเดียว
อ๋อน้องน้องอ๋อ
อีสานเรา
เราบ้านทางนู้นหมดเลยเนาะค่ะอ๋อ อ๋ออุบล
อันนี้ กรุงเทพ
ขุขันธ์
คุก
ยายไปขุขันธ์
ขุขัน
ขอไข่เหมือนกัน
ขุขัน
อืมติดกัน แต่ก่อนเราเป็นเมืองเดียวกันนะขุขันธ์ขุขัน
จังหวัดขุขันธ์